สวัสดีค่ะครูหลินนะคะอยู่กับป้าเขียวนะคะป้าเขียวเนี่ยมีประสบการณ์นะคะการเป็นโรคเบาหวานมาเกือบ10 ปีป้าเขียวไม่เคยทานยาเลยแม้แต่ครั้งเดียวใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ป้าเขียวเนี่ยเป็นแม่ค้าด้วยนะคะขายอาหาร ตามสั่งนะคะแล้วแกต้องชิมอาหารทุกวันเนาะแต่ว่าแกเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองเพื่อ ไม่ให้กินยานะคะแล้วก็กินอาหารสุขภาพที่แกทำเองเนี่ยแหละค่ะซึ่งในคอร์สนี้นะคะเราจะมาให้ป้าเขียวเนี่ยสอนอาหารเมนูอาหารสำหรับคนเป็นเบาหวานเนี่ย20 เมนูเลยทีเดียวนะคะซึ่งแกก็ทำเองนะคะแกก็ทำให้ครูหลินกินด้วยนะครูหลินก็เป็นเบาหวานมาเกือบ20 ปีไม่เคยกินยาเหมือนกันนะคะก็กินอาหารจากป้าเขียวนี่แหละเลยบอกว่าเอ๊ะป้าเขียวเนี่ยมีเทคนิควิธีนะคะซึ่งคนทั่วไปเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำอาหารสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน 20 เมนูกันนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะขอบอกไว้นิดนึงคนเป็นเบาหวานไม่ได้หมายความว่าต้องงดข้าว งดแป้งงดคาร์โบไฮเดรตนะคะกินได้ค่ะแล้วก็เมนูที่ป้าเขียวทำเนี่ยบางเมนูเนี่ยอาจจะมีข้าวขาวอยู่บ้างนะคะแต่ว่านั่นก็คือว่าเป็นอาหารที่ให้พลังงานสำหรับร่างกายแล้วก็ครบทั้ง5หมู่นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะให้ป้าเขียวเนี่ยแนะนำนิดหนึ่งนะคะอาหารที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะซึ่งเป็น องค์ประกอบนะส่วนประกอบของการทำเมนูต่างๆนะคะก็ทางบ้านเนี่ยสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้เลยเดี๋ยวให้ป้าเขียวแนะนำนิดนึงนะคะ